สื่อเวียดนามลือสนั่น 2 นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เตรียมย้ายไปเล่นลีกเวียดนาม สื่อเวียดนามรายงานว่าหลังจบศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-2023 ออมสิน ศศิภาพร จันทวิสูตรมือตบจอมพลังไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟแอร์ฟอร์สและดาวรุ่งทีมชาติไทย ชุดคว้าเหรียญทองซีเกม 2022 จะย้ายไปเล่นวอลเลย์บอลลีกเวียดนามในเลก 2 กับทีมจีเล็กซิมโก้ไทบิน ทีมเดียวกับที่ออนอุมาสิทธิรักษ์ตำนานเจ็ดเซียนไปเล่นก่อนหน้านี้ โดยคาดว่าหลังจบฤดูกาลวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 เธอจะบินไปเวียดนามทันที และถ้าเธอสามารถปรับตัวได้เร็ว ก็สามารถที่จะลงเล่นเกมกับทีมคินแบ็กแบ็กนินในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ได้ นอกจากจะคว้าศศิภาพร จันทวิสูตรแล้ว จีเล็กซิมโก้ไทบิน ยังสามารถคว้าตัวนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมทีมได้อีกหนึ่งคน แต่ไม่เป็นที่เปิดเผยว่าเป็นใคร